งานติดตั้งนอกสถานที่รอบดึกวันนี้นะครับ กับ Toyota Vios มาติดตั้งให้ถึงบ้านนะครับ ที่คลอง 11 ธัญบุรีนะครับ จัดเกจ Defi 248S นะฮะ สายลิงก์เส้นเดียวนะครับ ขนาดยาวเท่าแท้นะครับ หลังเกจไม่มี port เซนเซอร์แล้วนะครับ มีแต่ port shift light มองยังไงนี่แท้แน่นอนนะฮะ ทั้งความยาวสายลิงก์ทั้งตูดเกจนะครับ งานติดตั้งในห้องเครื่อง เรียบร้อยนะครับ เก็บสายด้วยกระดูกงูทุกจุด ท่อลมซิลิโคนสีดำอย่างดีนะครับ พร้อม 3 ทางทองเหลืองอะแดปเตอร์น้ำพร้อมเข็มขัดนะครับนี่นะฮะห้องเครื่องโล่งๆแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูข้างในกันบ้างนะครับนี่นะครับ 248S หน้ามืดสนิทเท่าแท้นะครับ เหมือนแท้ทุกสเต็ปนี่นะครับ สเต็ปเข็มกวาดเร็วเท่าแท้ การทำงานนิ่งๆ เนียนๆ ทุกตัวเลย รีโมท 3 ปุ่ม แบบแท้นะครับ ปรับตั้งความสว่างปรับตั้งเตือนเปลี่ยนสีที่รีโมทได้เลย มีระบบ dimmer เวลาเปิดไฟหรี่นะครับนะแสงจะปรับลงโดยอัตโนมัติไม่แยงตาแน่นอนนะครับ ขึ้นครบจบทุกค่านะครับ นัสอะไหล่ซิ่งจัดให้คัน ขอบมากครับ